บัดนี้ ไปเดินป่ากัน ไปเลาะหาเห็ดกัน แดดคักแดดแน่ ซุมนั่งตากแดดกันนั่งตากกัน <laughs> สาวผู้ไทย กล้องหน้าชัดไหมคะ บัดทีนี้จัดแจ๋วแหววเลย ชัดคักชัดแน่ บัดทีนี้กล้องหน้าหัวกะสิย่องๆ แน่จักหน่อยมื้อนี้ กล้องชัดไหมคะ ทำเอง ซ่อมเอง ดูแลเอง บัดทีนี้มาย่างหาเห็ดหาหอน เป็นตาบ่ออกดอกจ้า เพราะว่าหยังมันแห้งจ้า พื้นหินแห้งมาก แต่ก็พามาดูบรรยากาศ ไปเบิ่งหมากหยังเนาะ เขาฮ้องหมากหยัง หมากอีหยัง หันมาทางนี้ แดดมันอยู่ทางนี้ หันมาทางนี้ดีกว่า มาดู เห็ดยังไม่ได้ออกหรอกจ้า ต้องรอ เวลาเราเข้าป่าเราก็ต้องถือไม้นะคะ ถือไม้เพราะอะไร เวลาเข้าป่าเราก็จะทำตึกๆ อย่างเงี้ย ถ้ามีสัตว์หรือมีหมู มีเก้ง มีกวาง มีงูอะไรเงี้ย เขาก็จะได้ตกใจเรา เขาก็จะหนีเราไป เราก็ตึกๆ ไปอย่างนี้ค่ะ นี่จ้ะ เป็นหยังจังทำ เป็นหยังจังมีไม้ มันก็จะมีประโยชน์อยู่ค่ะ ถึงได้ถือไม้ออกมา พาไปดูอะไรนะ เกรปเบอร์รี่ เรดเบอร์รี่ อีหยังเนี่ย กำลังจะออกดอก <laughs> ดอกกำลังจะงาม คนเขาตัดหญ้าตัดอะไร วันนี้มันเป็นวันหยุดเนาะ นู่นจ้ะ คนนั่งตากแดดก็ตากแดดไปจ้ะ นั่งตากแดดก็เต็มอยู่หลาย สาวผู้ไทยพาป่วง ค่อยๆ ย่างกันเด้อจ้ะ กล้องข่อยชัดแจ๋วบ่ บัดทีนี้ <laughs> ชัดกว่าเก่าอีก <laughs> สะพายชัดกว่าเก่าอีกจ้ะ ค่อยๆ เดิน นี่จ้ะ พามาดูบรรยากาศ อันนี้คือป่า ป่าที่คนเดิน ป่าคนเดิน ป่าเห็ดออก แต่ยังไม่ออกหรอกจ้ะ ฮ้อนจ้ะ วันนี้ฝนตก สุดท้าย ฝนตกก่อน 1 วัน 1 คืน แล้วทีเนี้ย พอหลังจากฝนตกตื่นมา ฮ้อนจังซี่ละจ้ะ ฮ้อนจนได้ใส่เสื้อพู้นแหล้ว ใส่เสื้อแขนสั้นพู้นแหล้ว ท้ายุงเลยจ้ะ <laughs> ใส่เสื้อแขนสั้นท้ายุงเลย <laughs> ทีเนี้ย ค่อยๆ เดินค่ะ เดินเร็วก็ไม่ได้นะ เพราะว่าอะไร เดี๋ยวภาพมันจะบ่งามจ้ะ กะย่างเร็วบ่ได้ ให้ดูข้างหลังเห็นบ่ ให้ดูค่อยๆ ข้างหลัง จ้ะ ทางย่าง สิพาไปเบิ่งหมากอีหยัง เรดเบอร์รี่ เรดเบอร์รี่ เกรปเบอร์รี่ อีหยังบ่ฮู้ ลิลี่นี่แหละ นี่จ้ะ กำลังจะออกดอก ยอดก็หลายหลายเด้ นี่จ้ะ เนี่ย เขากำลังออกดอก นี่จ้ะ เนี่ย เขากำลังออกดอก เนี่ย ดอกขาวๆ นี่ ผึ้งกำลังตอมผสมเกสรอยู่จ้ะ กำลังออกดอก ราสเบอร์รี่ เกรปเบอร์รี่ ราสเบอร์รี่ เกรปเบอร์รี่ อีหยังลีลี่นี่แหละจ้ะ <laughs> มีแต่ลีลี่หรอก ลงท้ายด้วยลี่หรอก ภาษาของคนบ้านนี้ โอ้ย เตือนนะคะ ยุง ยุงไม่ใช่น้อยๆ นะ ยุงเยอะมาก <laughs> เห็นแดดๆ อย่างเงี้ย ยุงหลายอีหลีเด้จ้ะ ยุงเยอะอีหลีเด้ เห็นแดดๆ แบบเนี้ย ยุงเยอะมาก ยุงเนี่ยไม่ใช่น้อยๆ เกายิกๆ ยกๆ จะถ่ายคลิปให้ซุมเจ้าได้เดินไปพร้อมๆ กัน ใส่แว่นตาบ่ได้ ได้เหลียวบ่เห็นทาง <laughs> แว่นตาก็ไม่ใส่ จะมองไม่เห็นทาง ไปแบบให้สายตาโดนแสงแดดบ้างอะไรบ้าง เดินไป เดี๋ยวทะลุออกไปนี่ก็เป็นป่าต้นไม้ใหญ่แล้วจ้า อันนี้จะเป็นทางซอย ทางเล็ก คนก็เดิน ช่วงนี้ทางแปนเอิดเติด <laughs> ไม่เหมือนหน้าหนาว ทางแปนนะจ๊ะ ทางเรียบเพราะคนเดินถีบจักรยานออกกำลังกายนี่จ้ะ นี่ เขากำลัง เอา มาทาง เห็นไหม เขากำลังใหญ่ เห็นจ้ะเนี่ย เนี่ย ต้นไอเนี้ย ราสเบอร์รี่ เรดเบอร์รี่ ไอหยังนี่ กำลังจะดอก เนี่ย เขากำลังจะออกดอก นี่จ้ะ ดอกกำลัง ผึ้งกำลังผสมเกสร กระต่อมดอก อีกพุ้นละจ้ะ อีกเดือนหนึ่ง เดี๋ยวก็จะได้กินผลของเขา <laughs> รอเวลา เพราะว่ามันฝนหยุดแล้วจ้า ฝนขาดตอนแล้ว ฝนขาดตอนแล้ว พักละ เป็นหน้าร้อนแล้วจ้ะ จะเข้าซัมเมอร์เต็มตัวละ วันที่ 20 ก็เป็นมิดซัมเมอร์แล้วจ้า มิดซัมเมอร์แล้ว Semester แล้ว ใครๆ ก็จะหยุดพักผ่อน เป็นวันหยุดพักผ่อนของใครหลายๆ คน ใครหยุดพักผ่อน ใครไปเที่ยวไหนบ้าง อะหยังสิจ้ะ สาวผู้ไทยก็เลาะป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้ล่ะจ้ะ <laughs> ทำความสะอาด นี่นะ ต้นไม้ใหญ่ ป้าสมาแห้งได้ ไปเล่นน้ำแบบนี้อากาศจังสี่นะ ไปว่ายน้ำทะเลดีนักแล <laughs> มันแห้งมาก อากาศแบบนี้ไปเล่นน้ำทะเลดีนักแลเลยจ้ะ ดีหลายเลยแหละ ดีคักเลยแหละ ย่างไปจังซี่ละจ้ะ เดินไปพร้อมกัน ทั้งถ่ายคลิปวิดีโอเดินไปพร้อมกันนะ ต้นไม้ใหญ่แล้วจ้ะเนี่ย ให้เบิ่งเด้อ สาวผู้ไทยจะหันให้ดู ต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้ดอก เดี๋ยวจะหันกล้องไปให้ดู หันกล้องก็หันแบบนี้เลยนะคะ 70 องศา นี่ ป่าเห็ดผึ้ง เนี่ย ต้นไม้ใหญ่ เห็นบ่ ต้นไม้ต้นนี้จะล้มแหล่ไม่ล้มแหล่ละ ถ้ามาเก็บเห็ดก็ต้องคอยระวัง เดี๋ยวสิให้เบิ่ง เดินมาไม่ถึง 2 นาทีก็มาถึงต้นไม้ใหญ่แล้วจ้ะ มันแห้ง ยังแห้งอยู่ เนี่ย ต้นไม้ใหญ่ ต้นนี้ ต้นที่เรามาเป็นประจำ <laughs> ต้นไม้ใหญ่ ปีนี้เห็ดน่าจะเยอะนะคะ ต้นไม้เก่าแก่ต้นนี้เขาไม่บักนะคะ เขาไม่ตัด เขาเก็บไว้ ให้นกได้อาศัย ให้กระรอกกระแตได้อาศัยนี่ มันเดาะมาแล้วนี่จ้ะ ให้เบิ่งบรรยากาศมันเป็นจังซี่ละจ้า เขียว ช่วงนี้เขียว เขียวดี เขียวคัก เขียวแน่ช่วงนี้ หัวกะสิย่องๆ แล้วมัน ชัดแจ๋วแหวว ไป มุดไปต่อ <laughs> พามุดก่อนนะคะ พามุด มันจะเป็นป่าต้นไม้ เดี๋ยวจะเดินเลยไปดูซิว่าเห็ดมันปูออกหรือยัง เห็ดเหลือง เดี๋ยวจะเดินเลยออกไปดู ตอนนี้ก็มุดก่อนค่ะ เป็นมุดค่ะ <laughs> เห็ดข่อยจะอยู่ตรงนี้ เห็ดถ้าออก อันนี้เห็ดเขายังไม่ออก ค่อยๆ ค่อยเดินค่ะ สายตายิ่งดีอยู่นะ <laughs> ค่อยๆ เดิน ต้องรอให้ฝนเขาตกค่ะ ถ้าฝนเขาตกนี่ โอ๊ย เห็ดมันจะเหลือเหรอคะ เชื้อราเขาโดนฝน แล้วก็เห็ดก็ออก เนี่ย ต้นไม้เดาะนี่ต้นหนึ่ง เป็นตาย้านแท้ <laughs> ต้นไม้ต้นนี้ น่ากลัวเหมือนกันนะคะเนี่ย เขาพิงต้นไม้อีกต้นหนึ่งเฉยๆ โอ้ ข้างในโพรงหมดแล้วค่ะ อย่าลงมาตอนนี้เด้อ ถ้าลมแรงๆ นี่ ร่วงแน่ๆ ต้นนี้ ข้างในไปหมดแล้ว บะ ฟ้าวย่าง ฟ้าวเดิน อันดับแรกก็จะเป็นเห็ดอะไรออกเนี่ย เห็ดดิน บอ เห็ดผึ้งออกก่อน อันดับแรกจะเป็นเห็ดผึ้งก่อนจ้ะ เห็ดผึ้งจะออกก่อน เห็ดผึ้งออกแล้วค่อยเป็นเห็ดดิน เห็ดเดือน เป็นเห็ดหน้าแร่ เป็นเห็ดก่อ เห็ดดิน แล้วก็ต่อด้วยเห็ดเหลือง คันตาเรน จั่งไปเห็ดทรัดคันตาเรน เห็ดขาดำ มันแห้งจ้ะ เดินออกกำลังกายได้อยู่ โอเคอยู่ แต่หาเห็ดกันคงไม่ได้หรอกค่ะช่วงนี้ <laughs> มันไม่ใช่ช่วงเห็ด <laughs> ไม่ใช่ช่วงหน้าเห็ด แต่เดินออกกำลังกายนี่จ้ะ เป็นทางคนเดิน โอ้ ลมดีแท้ นี่ต้นไม้ใหญ่ <laughs> อยู่ตรงนี้ต้นไม้ใหญ่ เย็นสบาย โอ้ย ยุง แมงไอเนี่ย เวลาเดินก็คอยระวังแมงไม้ ตัวเห็บตัวเหา เยอะจ้ะ หน้าเนี้ย 360 <laughs> โอเค คลิปยาวอีหลีเด้จ้ะ สาวผู้ไทยพาคลิปยาวอีหลีเด้ คลิปนี้จะเป็นคลิปยาว ยาวก็อดสะเบิงงานเห็ด เห็ดต้องออก ต้องหูเห็ดแน่นอนเลยนี่ เหมือนเขาจะโผล่ บางทีเขาก็โผล่ขึ้นมาในดิน เขาอยากออก เขาอยากเกิดก็อยากเกิด อยากเกิด โผล่ขึ้นมาดินเนี่ย โอเคค่ะ วันนี้ก็เป็นวันหยุดของใครหลายๆ คนเนาะ สาวผู้ไทยก็เป็นกำลังใจเด้อ ขอบคุณหลายๆ สาวผู้ไทยได้กำลังใจทำคลิปต่อไป ทำคลิปพาเลาะพาป่วง เป็นแล้ว เป็นเรียลไทม์ไลฟ์สไตล์ของ วิถีชีวิตสาวไทย คนอีสานบ้านทุ่ง พะเวอะพะเวินมาถึงสวีเดนกักจ้า อันนี้ก็คือคนไทยในสวีเดนนะคะ คนไทยในต่างแดน โอเคค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อ <laughs> ข้อยสิพาป่วงอีกก่อนเด้อ ข้อยสิพาย่าง ปะ เดินกัน ขอบคุณค่ะ Hej då.